เหมือนมันอยู่ข้างหน้าวะพี่
ไอเตอร์มึงเข้าดิเยี่ยบ้านหลังนี้ไม่ล็อกฮัลโหล
ล็อกเลยพี่ล็อกเลย
วิ่งเลยมันน่าจะมาแล้ว
Please, no!
ไม่มีใครฟาร์ม มาแล้วออกมา ไอ้เหี้ยบ้านฟิวดูนี่
ไปเลย โอ้ แล้วมันพังประตูเรียบร้อย
ชิบหายแล้ว พังกระจกอยู่
เอาเลยพี่ปิดประตูผมปิดประตูนี้ก่อน
ปิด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 เลยปิดเลย เตอร์ได้ยายัง
ได้แล้วพี่
โอเคโอเค
ประทัดด้วย
ประทัดด้วยใช่ไหม
จะปามีดระวัง
ตัดมีดบินนะมึงอ่ะ
มีดบิน มาพี่
เดี๋ยวเอาปืนยิงก่อนเปิด
โอเคโอเค
ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกเปิดประตู ออกดู
The day come on man
เดี๋ยวก่อนเผื่อพี่พลาด ไม่น่าพลาดหรอกรอจังหวะพัก นัดเดียว
ล็อกเลยล็อกเลย แอนแน่แน่แน่ นี่ไงสัตว์เตอร์ดักรอ หลังประตูตรงไหนดิ โอ้ยเหี้ย
ต้องหลัง
ปิดปิด
มันพังประตูได้เหรอ
มันมีช่องอยู่อ่ะ
มาแล้วพี่เอาเลย
เย็นดิเย็นดิเย็นดิ เย็นไว้เย็นไว้ นี่ไงตันไปดิเด็กดอกเฮ้ยประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้เตอร์เอาให้ครบเอาให้ครบ
พี่ตามมาตามมาตามมา
ปิดปิดปิดเดี๋ยวพี่ดักประตูนี้เองมีสองบานมีสองฝั่ง ล็อกไว้ ฝั่งไหนเอาเลยนะเฮ้ย
ครับพี่
เย็นไว้
เตรียมตัวผมเตรียมตัวบอกเลยผมเตรียมตัว
ฝั่งเตอร์ว่ะ
ใช่ผม3
เปิดหน้าต่างไว้ก่อนดิ
2 1
Damn it!
เรียบร้
Just die!
อยออกเลยพี่
ออกเลยออกเลย ไปบ้านทอมมี่เปล่า
ไป
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย Let we go
เข้าจ้า
เจอกันใหม่หลังนี้เว้ย มีสี่หลังเล่นให้หมดเลย
ข้างหลังล็อกยัง ข้างหลังล็อกยังล็อกยังล็อกแล้ว
หลังนี้เราเคลียร์แล้ว
ใช่พี่ฟาร์มผมก็มั่นใจ
แท็บมันน่าจะหมด
อยู่ด้านหลัง
เอ๊ จะปลาหอกอย่างนี้ไม่ได้นะเตอร์
เรื่องผม
ต้องไปใส่ฟิวอ่ะพี่ยื้อให้เอาไหม
เออว่ะ
เนี่ยพี่มีมีดอยู่อ่ะพี่น่าจะเล่นกับมันได้นานอยู่อ่ะ
เรามีรอบนึงครับพี่แล้วเดี๋ยวผม
ไป ไปเร็วๆ
ดัก
ไปดิ ไม่มี กับดักเขาน่าจะหมดเฮ้ยเขาเห็นเตอร์เขาเห็น วิ่งเลยวิ่งเลย สวยแล้วมึง จูเข้ามาจูเข้ามา
เรียบร้อยพี่
ฮะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเคโอเค
รอไหม
มีแท็บด้วยเปล่าแท็บไปวาง
ต้องมีประตูหน้ามันต้องมีประตูหน้าแน่นอน ผมดักไว้ก่อน
ประตูหลังมันทางประตูหลัง
ทำไมไม่พังประตูหน้าวะ
มันพังประตูหลังอยู่
โอเค
อย่าเหยียบเข้ามานะมีแท็บ
เอาพี่ โอ้เลย
โอเคโอเค ฟึบไหมฟึบไหม
ฟึบไหมฟึบไหมไม่ฟึบไม่ฟึบพี่ไม่ฟึบ
ไม่ฟึบดักเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
รอซ้ำรอซ้ำนะถ้าเกิดพี่พลาด
ปุ๊บปุ๊บเอ๊ะ โอ้โหปามีดอีก มึงเรียบร้อย
นี่ไงนอนไป <laughs>
ออกเลยพี่
ประแจแล้วกู แท็บอยู่ไหนวะออกเลยออกเลย
พี่มาเร็วมา
ไปบ้านฟิวเหรอ
ต้องไปบ้านถัดจากบ้านฟิวพี่
อยู่ใกล้กันไว้ดิหนู
มาพี่ผมรออยู่
ไปไปไป เฮ้ยเฮียบิงไอสัตว์ หลังนี้เลยเอเซอร์อยู่
ใช่ สะดุดอะไรนักหนาวะ กูจะสะดุด
ไอเตอร์มึงจะโดนนะเว้ยกูเข้ามาในบ้านแล้ว โอเคสวย
ครับพี่ เรียบร้อย
กูจับกูจับ
พีเตอร์อ๋อยสวัสดีครับน้องอิงเป็นไงบ้างครับ ไม่ได้ดูนานคิดถึงใช่คิดถึงพี่ไหมโอ้วางกับดักแล้วอ่ะมันเริ่มวางกับดักแล้วพี่มันเริ่มเรียนรู้ มันเริ่มอยู่เป็น
อยู่เป็นเด็กมันอยู่เป็น
เริ่มอยู่เป็นแล้วเริ่มอยู่เป็นแล้วอ่ะ
มันวางอันไหนวะ
เอาไง
โอเคมันเพื่อนมีแบตเตอรี่ป่ะ
เดี๋ยวผมจะโยน
เฮ้ยเอาออกไปเพื่อน อ้าวทำไมไม่โดนแถบอ่ะ
วางแถบพลาดเลยพี่ วางแถบพลาดเนี่ย
มาเราหวด
เอาวะ
เตอร์หวดนะเดี๋ยวพี่จะรอออกตรงนี้ก่อน
เดียว โอเค
แล้วเตอร์ค่อยตามมานะ สวย
เรียบร้อยออกเลยพี่
มันวางแถบพลาดจริงด้วยเตอร์
พี่ไป
<laughs>
กูก็กลัวหาตำรวจไม่ได้
ไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไหนดีอะพี่
แม่งเอ้ย
ใจไว้ว่า วางมาข้างนอกวางมาข้างนอกพี่ไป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 
อยู่หลังบ้านนู่น
ใช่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 
มีฟิวจะใส่ฟิวไม่ได้ว่ะเฮ้ยเพื่อนใส่น้ำมันรถอยู่เฮ้ยใส่แบตรถอยู่
เออ เอาว่ะพี่ถ้าเกิดจะรอด
มาละเตอร์
พี่ต้องรอดคนเดียวโอเคมาละวางมาละวางมา
หลังเลยหลังเลย
เออ
วายบิดบิน
วายไม่โดนอีกแล้ว
เฮ้ยหลังนี้เล่นได้เตอร์หลังจากนี้เล่นได้เข้าเลยเข้าเลย
โอเคพี่
อ้าวไอ้เหี้ยเหยียบแถบเฉย เพื่อนเหยียบแถบ
ตีครับตีครับ พี่โอเวอร์
อุ้ยเตอร์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมีมีดไอ้สัตว์โชคดีไป
เอ้าโอ้โหเกือบ
เกือบไอ้เหี้ย
วางกระดักอีก
เด็ดเข้มันเข้ามาเลยอ่ะเพื่อนแม่งซื่อบื้อว่ะ
พี่เห็นไหม
มา
มา ดึงดึงดึง
เนี่ยจุกในบ้านหลังเนี้ย
อืม
<laughs> เดินวนเดินวนออกหน้าต่างได้นะเดี๋ยวพี่เปิดบานนี้ให้
อืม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  โอเคมี warp มี warp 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 warp
ใกล้กัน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  นี่เฮีย
เอาจับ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 
ว้าวว้าว
อู้หู ปึ๊บปึ๊บ
ใจเย็นเตอร์ใจเย็น ไปไหนแล้ว
เนี่ยตรงนี้พี่แป๊บนึง
เตอร์เราไป
มา
ว้าวนี่ไงจังหวะดี
เรียบร้อยเข้าทางว่ะพี่
ออกเลยออกเลยเตอร์ออกเลย
เอาเลยพี่โอเค
ชิดซ้ายไปนะ
เอาพี่
stamina จะหมดว่ะ
ไปบ้านใหญ่ไหม
ยืนก่อนไปไหนข้ามสะพานไปเหรอ
ครับพี่
พัก stamina ก่อนเลยด่วนๆเลย
โอเคพี่ผมมองละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเข้าบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิม เตอร์
พี่มา
ต้องเข้าบ้านต้องเข้าบ้าน ทันปะเนี่ย
เฮ้ยมันจะตันเหรอวะ
stamina แอ
ว่า
อุ้ย
มาแล้วพี่เรียบร้
โดนแท็บ ออกเร็วเตอร์ออกเลย
อย พี่
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่โยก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 
โอ้พี่ขอก่อน
มึงมีอาวุธปะเนี่ย
ไม่มีพี่
วิ่งเข้าบ้านก่อนหาอาวุธก่อนเตอร์
โอเคพี่ตามนั้น
โอ้ หลังนี้ก็ได้เตอร์
มันเดินทะลุได้เลยพี่ระวัง
เฮ้ยเฮีย จูออกไปก่อน มันมาหาพี่อยู่ ได้ป่ะเตอร์
ตัวหนึ่งพี่โอเค
ได้อาวุธยัง อาวุธอะมึงได้ยัง
ไล่ ยังพี่ยังอาวุธหมดแล้วเนี่ย
ไปบ้านหลังนู้นหลังนู้นหลังนู้นกระโดดเข้าไปเลย
ไป พี่
ไม่มีอาวุธก็ช่วยกันไม่ได้เลย
ใช่ เฮ้ยเอเตอร์อยู่กับเอเตอร์
มับเข้าไป
ขอโอ้ยมีอาวุธกากอะพี่
กากก็ต้องใช้เตอร์
ใช่ต้องใช้แล้วพี่
เข้าใจไหม มีหม้อมีหม้อหม้อดีอยู่นะ
เข้ามายัง
เข้ามาแล้วเตอร์มียาแกนอ่ะพี่มีถาม
โอ้ท้าแล้ว
เออเนี่ยมีหม้อข้างในเนี่ย
มันโดนเหรอ มันโดนเหรอ ตามไม่น่าก่อนพี่ตอนนึง มาแล้ว
เตอร์ต้องใส่ฟิลว่ะ
ล็อก ใช่
เตอร์ตีตีตี
เอ
สวย
เกือบไม่ทันพี่
ไปยกไปบ้านใหญ่ดีกว่ามุมนี้เราเล่นหมดแล้วปะ
ครับพี่
ตันได้อยู่มั้ง มาดิ อาวุธอ่ะอยู่นะโอเคโอเค
ไป นี่มีอยู่พี่
เพื่อนไปทำลงรถวะน่ะ
มันเติมน้ำมันป่ะเนี่ย มันมีอะไรป่ะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้มันเจ็บมันเจ็บ
แต่ไอ้คนที่อยู่บนบ้านมันก็อยู่บนบ้านตลอดเลยใช่ไหมพี่
Hey guy I can drop first aid for you
พี่ฉีดเลยไหมพี่กด G ฉีดได้เลยเพราะพี่ไม่เจ็บอ่ะ ผมรู้แล้วว่าทำไม
ทำไมไม่เก็บวะ
เอ้านี่มันมีของมันอยู่ทำไมไม่เก็บวะ
เออ ปะ
ได้เอ้ยสะพาน
เฮ้ยรอช่วยก่อนรอช่วย
โอเค
เอา
เอายังไงเอายังไงเอา
เฮ้ยมันน่าจะมีกุญแจไวเตอร์มันเติมเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ Do you have a key?
อุ้ย
เอาไม่โดน
เราไปบ้านใหญ่เลยก่อนวะ เฮ้ยอยู่ใกล้ก่อนใกล้ก่อนใกล้ก่อน ฟักอยู่เก็บวุฒเก็บวุฒแล้วเดินเลยเดินเลย เฮ้ยเฮียติดป้ายอย่าพออย่าพอ เราจุกลงนาได้อยู่ ใกล้กันใกล้กัน
อยู่ไว้อยู่ไว้
เตอร์ สวย
เอาเลยพี่ไป
ไป
ขอบคุณสำหรับการ follow นะครับผม
หย่อไว้หย่อไว้
ต้องเล่นใหญ่เวลาออก
มา
ใช่ใช่ใช่เลยน้อง
โอ้ my god ดู2 นาที
ยังไม่ต้องเหลือ2 นาทีเลย
เตอร์มีบ้านทางขวาเข้าบ้านทางขวา วิ่ง
พี่
OP สัตว์ OP บ้านทางขวาเห็นเปล่า วิ่ง run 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 เราแคมป์หลังนี้นะ เห็นไหมน่าจะมีของพอ
ยังไม่พัง
ปิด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 ลองหวดลองหวด
ผมรู้แล้ว ใครเปิดประตูทิ้งวะ และผมเจออย่างนี้ผมไม่พูด
มีมาเชเต้
ไม่นะครับผมครับอุ้ย
สัตว์ OP ได้เป็นบอลมาเตอร์
พี่สวยงามพระราม8
โอ้มัน
ว้าไปไหนทำไมวะ
เดี๋ยว ข้างหลัง เตอร์อย่าพลาดเตอร์ โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย
เบสบอลอยู่ข้างในเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าโดนนะเตอร์พี่ยังไม่มีอาวุธ ได้แล้วได้แล้ว อยู่ใกล้กันไว้ดิโหลอย่าพลาด เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะเก็บเบสบอลไอ้สัส
เฮ้ย
Please, please don't come over.
เตอร์เตอร์เตอร์
Why won't you fucking die?
เอาเลยเอาเลย
สวยสวยสวย
สวย
<laughs> ดักตรงไหนดีวะ
ตรงนี้เลย
เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้นี่ เดี๋ยวดิมันจะมาทางนู้นหรือทางนี้อ่ะ
ไม่รู้ดูก่อนนี้ใครโดนจับก็ตีได้อะ
ตีได้ตีได้
ง่ายๆเลยพีเตอร์ชอบว่าวจับ เอาอะไร
กี้ผมยิงเป้าผมเล็งโดน
เอาเลยพี่
เฮ้ยเฮียเตอร์ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเกือบเกือบ
เฮ้ย เอาอาวุธไม่ได้หรอ
อ้อมมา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  เข้าหน้าต่างมาเข้าหน้าต่างมา เข้ามาเลยมียาเยอะมียาเยอะเข้ามาเลยเข้ามาเลย ขอตันนานขอตันนาน เก็บเลยค่ะเก็บอาวุธเลย ข้างหลังมีอันนั้นด้วย
ใช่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 ผมเห็นละ
ไปไหนแล้ววะ เตอร์
จะดีขนาด
ใกล้ๆเรานี่แหละ
ใช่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 ต้องทนทานนะ
เอ้ย
โอ้
วู้ฮู้
เป็นไงล่ะใครจะหยุดอ่ะบอกเลย